ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้หยิบยกกันขึ้นมา หก คู่ครับเป็นทางด้านของคาราบาวคัพสามคู่นะครับแล้วก็ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกอีก สาม คู่นะครับสามคู่จากคาราบาวคัพมีทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของวอร์ซอนะครับคู่สองเป็นทางด้านของเฮาซิตี้ครับเสือน้อยวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดอนคาร์เตอร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นทางด้านของแมวดำเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของครูอเล็กซานดานะครับสามคู่จากคาราบาวคัพนะครับอีกสามคู่จากแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นทางด้านของโอลิมปิจาจับลาน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของกาลาตาซารายนะครับจับลาน่าวันนี้เจอของแข็งทีเดียวนะครับอีกสองคู่ที่เหลือเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนครับเจอกับทางด้านของสโตมกาสนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับบราก้าครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบัตคานะครับโทโพล่านะครับทั้งหมดหกคู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับหน้าช่องของเราทั้งหมดหกคู่นะครับทางด้านของสวีเดนออสเวนคานะครับสามคู่นะครับเมาโม่นะครับเปิดราคาที่ลูกครึ่งนะครับไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองนะครับสุดท้ายครับจบที่ลูกครึ่งนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของเหลาร้อยหลาครับให้ต่อที่เมาโม่ก็จังหนับรับตังกันไปนะครับในคู่แรกคู่สองครับนอร์โคปิ้งกับโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับในราคาต่อเป็นทางด้านของนอร์โคปิ้งครับเอาชนะไปได้ถึง สามศูนย์ เช่นกันนะครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปครับให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างนอร์โคปิ้งนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของวาเบิร์กกับมอลบี้นะครับคู่นี้ตามคาดการไว้นะครับมอลบี้โหมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องนะครับออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกครับครึ่งหลังมาบวกสองลูกเอาชนะไปสามประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับสามคู่ของสวีเดนของเราเข้าหมดนะครับทางด้านของหนึ่งคู่จากเดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับโอเดนเซ่กับวีบอกนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้รองที่วีบอกนะครับฟอร์มอย่างเทพครับเอาชนะได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปให้รองที่ทีมเยือนอย่างวีบอกนะครับสองคู่จากฟินแลนด์พรีเมียร์ครับเหมือนจะขาดแต่ไม่ขาดนะครับจับพัดจับผูเอาไปเอามาครับเป็นทางด้านของฮอนก้าไปเยือนลาติเนี่ยฮอนก้าเปิดราคามาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาไม่ขาดนะครับอย่างที่ได้เรียนไว้ในคลิปที่แล้วแต่ก็ยังให้ตามกันไปที่ฮอนก้าคู่นี้ก็ต้องยอมรับกันไปครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของคอตก้าเจอกับทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับอินเตอร์ตูคูหลกฟอร์มเก่งขึ้นมานะครับชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครึ่งแรกก็สกอร์สูงกันไปเลยนะครับคู่นี้ก็ต้องยอมรับกันอีกคู่ครับฟินแลนด์ของเรายังไม่ผ่านนะครับหกคู่ครับเข้าไปสี่คู่ครับหายกันไปสองคู่นะครับสำหรับทางด้านของ วี พี ที เด็ดของเราก็เจ้าไปนะครับให้สูงที่เมาโม่นะครับผมวันนี้มาตามสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของ ทีเด็ด วี ไอ พี ของเราสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับศึกคาราบาวคัพนะครับเป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของวอร์ซอนะครับคู่นี้เนี่ยเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับเจอกันมาสามครั้งล่าสุดเป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับชนะได้ทั้งไปและกลับสองครั้งล่าสุดในฤดูกาลปี สอง องพันสิบแปด ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเจอกันในแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์นู่นเลยครับปี สองพันสอง นู่นเลยครับย้อนไปไกลเลยนะครับคู่นี้เนี่ยยังตัดสินอะไรกันไม่ได้มากครับเจอกันแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เวลาผันเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับมาดูทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์กันบ้างครับสถิตินะครับนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มสุดแจ่มเลยนะครับแล้วก็ทำเงินให้กับเหล่าร้อยหลาได้ด้วยนะครับชนะเวสต์บรอมบริชอัลเบียนไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับยี่สิบนัดหลังสถิตินะครับชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้หกนะครับเปิดตลาดสิบเจ็ดนัดทำเงินไปห้าเจ้าไปสามแพ้ไปเก้านะครับแต่นัดล่าสุดทำเงินได้นะครับสกอร์สูงเก้าครับสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับมาดูทางด้านของวอซอบ้างนะครับผู้มาเยือนฟอร์มยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดไปเยือนมอลแคมป์แพ้ไป สองหนึ่ง อุ่นเครื่องก็ยังพอชนะได้บ้างนะครับเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเกมรับยังดูดีอยู่นะครับสถิติยี่สิบนัดหลังนะครับของวอซอชนะสี่เสมอแปดครับแพ้แปดนะครับหนักไปทางด้านเสมอนะครับเปิดตลาดมาสิบเก้านัดทำเงินไปเจ็ดเจ้าไปสองแพ้ไปสิบนะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสิบสองนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยครับเป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับเปิดราคามาที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำขาวนะครับทางด้านของวอซอน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า สกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้น่าจะสนุกแหละครับโดยที่ทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์เล่นในบ้านกำลังได้ใจเลยนะครับหนึ่งลูกเต็มราคานี้เหล่าระลามองว่าแบ็กเบิร์นโรเวอร์น่าจะผ่านได้นะครับแต่ก็ต้องแข็งหน่อยเลยครับเกมรับก็ต้องกระชับหน่อยเกมรุกก็ต้องดุดันหน่อยนะครับในนัดนี้วอซอไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับชนะในเก้าสิบนาทีน่าจะทำได้นะครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองน่าจะดูดีแล้วก็ง่ายกว่าครับให้ต่อที่แบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับกุหลาบแดงวันนี้น่าจะแผลงฤทธิ์ครับให้ต่อที่หนึ่งลูกเต็มครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของเสือน้อยอย่างเฮาซิตี้ครับเตะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของดอนคาร์เตอร์นะครับคู่นี้เจอมาล่าสุดในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับเสมอกันในบ้านของดอนคาร์เตอร์มาครับสามประตูต่อสามก่อนหน้านั้นในบ้านของเฮาซิตี้เฮาซิตี้ชนะไป สองหนึ่ง ครับที่เหลือก็ย้อนไปค่อนข้างที่จะไกลครับเจอกันมาสิบนัดหลังสถิตินะครับเฮาชนะได้แค่สองนัดเท่านั้นครับเสมอกันถึงสี่นัดนะครับแล้วก็ทางด้านของดอนคาร์เตอร์ครับชนะในบ้านเนี่ยทั้งนั้นเนี่ยสี่นัดนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดเฮาซิตี้ทำเงินได้แค่สองนัดครับเจ้าไปหนึ่งที่เหลือดอนคาร์เตอร์ทำเงินได้มากกว่าถึงเจ็ดนัดนะครับสกอร์สูงเจ็ดครับสกอร์ต่ำสาม สามนัดล่าสุดสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสามลูกครับเต็มที่เนี่ยหกลูกเลยนะครับเจอกันทีไรเนี่ยยิงกันกระจายครับคู่นี้นะครับมาดูสถิติกันบ้างครับเฮาซิตี้นัดล่าสุดไปเยือนนอริชนะครับแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งอุ่นเครื่องยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็ยังไม่ถือกับว่าฟอร์มดีมากมายนะครับเจอทีมใหญ่ๆอย่างทางด้านของ กาลาตาสลายนะครับก็ชนะได้ด้วยนะครับทางด้านของเฮาซิตี้นะครับในการอุ่นเครื่องสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ หก เสมอ สิบเอ็ด นะครับแพ้ไป สาม นะครับเปิดตลาด สิบแปด นัดทำเงินไป เก้า ครับเจ้าไป หนึ่ง แพ้ไป แปด นะครับสกอร์สูง เจ็ด สกอร์ต่ำ สิบสาม เกมรุกยังไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับทางด้านของเฮาซิตี้มาดูทางด้านของดอนคาร์เตอร์บ้างนะครับเปิดฤดูกาลมาแพ้ให้กับทางด้านของฮาโลเกตทาวไปนะครับในบ้านเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องนะครับชนะพอร์ตเวลแล้วก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ได้ด้วยนะครับถือว่าเจอทีมที่เหนือกว่าก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับดอนคาร์เตอร์สถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด นะครับเปิดตลาดมา สิบเก้า นัดทำเงินไป แปด แพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัดนะครับสกอร์สูง เจ็ด สกอร์ต่ำ สิบสาม คู่นี้ยังไม่แนะนำสกอร์สูงนะครับเกมรุกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปดูราคากันต่อครับเฮาซิตี้เปิดราคามานะครับอยู่ที่ หนึ่ง ลูกเต็มครับน้ำลบสิบทางด้านของทีมรองอย่างดอนคาร์เตอร์โรเวอร์นะครับก็อยู่ที่น้ำลบสิบเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ออกได้ สาม หน้านะครับแต่ สอง หน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของเฮาซิตี้ได้หรือไม่นะครับสกอร์สูงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม น้ำขาวครับคู่นี้เนี่ยดูผิวเผินเนี่ยอาจจะห่างชั้นกันพอสมควรครับแต่พอมาเจอกันแล้วเนี่ยปัดหัวตัวเท่านะครับเกมรุกดูเดือดเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ก็ยิงนกตกปลาไปซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับนัดนี้เฮาซิตี้เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจนะครับในบ้านด้วยนะครับต่อหน้าแฟนบอลวันนี้เนี่ยน่าจะขนทัพใหญ่ลงนะครับเจอกับดอนคาร์เตอร์วันนี้ หนึ่ง ลูกอาจจะยากหน่อยครับแต่ก็เชื่อว่าใน เก้าสิบ นาทีน่าจะชนะได้นะครับลุ้นเจ้ากับลุ้นเตี้ยดีกว่านะครับมุมที่เฮาซิตี้จะชนะมีมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เฮาซิตี้ครับราคา หนึ่ง ลูกเต็มครับน้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของครูอเล็กซานดรานะครับคู่นี้เนี่ยเตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันนะครับเจอกันมาสองครั้งล่าสุดในดิวิชั่นหนึ่งนะครับซันเดอร์แลนด์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ ทั้งหมดเจอกันในเก้านัดนะครับซันเดอร์แลนด์ชนะไปถึงห้านัดครับเสมอสามนัดครูอเล็กซานดราชนะได้หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับก็ย้อนไปนู่นครับปี สองพันสาม นู่นเลยในบ้านด้วยนะครับเปิดตลาดมาเก้านัดซันเดอร์แลนด์ทำเงินไปห้านัดครับเจ้าไปหนึ่งครูอเล็กซานดราทำเงินไปสามนัดครับสถิติสูงนะครับอยู่ที่ห้านัดต่ำสี่นัดแต่นัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่ สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะครับมาดูทางด้านของสถิติกันบ้างครับซันเดอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดเนี่ยโดนใบแดงด้วยครับเจอกับอิปสวิชทาวน์แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้ก็ต้องมาใช้โทษแบนนะครับในอุ่นเครื่องเนี่ยถือว่าฟอร์มยังคงที่คงวาอยู่นะครับยังชนะได้อยู่ต่อเนื่องนะครับนัดนี้เรียกความมั่นใจแน่นอนนะครับเล่นกับทีมลีกล่างกว่านะครับสถิติ ยี่สิบ นัดของซันเดอร์แลนด์ครับชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สี่ ครับเปิดตลาด สิบเจ็ด นัดทำเงินไป เจ็ด เจ้าไป สาม ครับแพ้ไป เจ็ด นะครับยังเท่าตัวอยู่สกอร์สูง สิบสี่ ครับสกอร์ต่ำหกนะครับมาดูทางด้านของบลูเล็กซันดราบ้างครับนัดล่าสุดครับเสมอกับทางด้านของแมนฟิลมา สอง ประตูต่อสองนะครับสุดมันทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องนะครับก็ชนะทางด้านของ วอกซ์ฮอร์นะครับอ่าวอกซ์ฮอร์นะครับมอเตอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอุ่นเครื่องกับทีมที่ค่อนข้างที่จะล่างกว่านะครับแล้วก็ชนะทางด้านของลันคอนไป สามศูนย์ ครับนัดล่าสุดแพ้บาร์นสลีย์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในการอุ่นเครื่อง ยี่สิบ นัดสถิติครูอเล็กซานดรานะครับชนะเก้าเสมอสามแพ้แปดครับเปิดตลาดสิบห้านัดครับชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับสกอร์สูงสิบสี่สกอร์ต่ำหกนะครับยิงได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวสำหรับครูอเล็กซานดรานะครับแต่ก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับยังอยู่ในดิวิชั่นสองอยู่นะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเปิดราคามาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวนะครับน้ำขาวนะครับลีกห่างกันหนึ่งลีกนะครับอันดับห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบครับราคานี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับอาจจะมีคนโดนแบนอยู่นะครับแต่ก็ไม่น่าจะกระทบกับทีมมากเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นตัวหลักมากเท่าไหร่ที่โดนแบนไปในนัดล่าสุดนะครับที่โดนใบแดงไปแต่ราคานี้ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับต่อขาดทีเดียวครูเล็กซานดราเกมรุกดีนะครับคู่นี้เนี่ยให้สกอร์สูงกันไว้ก่อนนะครับสำหรับสองลูกครึ่งควบสามทางด้านของซันเดอร์แลนด์ราคานี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเก้าสิบนาทีน่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยให้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์ครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองที่สามกันเลยนะครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับขยับกันไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกบ้างนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนครับเปิดบ้านรับการเยือนของสตอร์มกราซนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในยูโรปาลีกในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนชนะได้ทั้งไปและกลับ สองศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับสกอร์สูงหนึ่งนัดสกอร์ต่ำหนึ่งนัดก็เป็นทางด้านของ พี เอส วี ครับยิงได้ถึงหกลูกครับสตอร์มกราซยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นผลงานทางด้านของ พี เอส วี บ้างนะครับอุ่นเครื่องผลงานดีนะครับนัดล่าสุดบอลถ้วยการกุศลของลีกเนเธอร์แลนด์นะครับก็เก็บชัยชนะได้นะครับได้แชมป์มาชนะเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนัดนั้นเหล่าร้อยหลาก็กินเต็มไปเช่นกันนะครับที่เหลือเนี่ยชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับชนะ เอฟ วี ไอโอเฟนด้วยนะครับยี่สิบนัดของ พี เอส วี ไอโอเฟนครับชนะสิบหกเสมอสามแพ้นัดเดียวเท่านั้นนะครับสถิติสุดยอดมากนะครับเปิดตลาดสิบเก้านัดทำเงินไปสิบนัดครับเจ้าไปสองแพ้ไปเจ็ดสกอร์สูงสิบสี่ครับสกอร์ต่ำหกนะครับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวสำหรับสกอร์สูงของ พี เอส วี นะครับทางด้านของสตวมการ์ดบ้างนะครับสองนัดล่าสุดในลีกออสเตรียนะครับชนะมาสองนัดรวดนะครับเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับนัดล่าสุดชนะ แอล เอ เอส เค ลินไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนออสเตรียเวียนนาชนะได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ครับอุ่นเครื่องเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับชนะกาลาตาซารายได้ด้วยครับปาติซานเบลเกตก็กินมันแล้วนะครับทางด้านของสวมการ์ดนะครับสถิติยี่สิบนัดครับชนะสิบหกแพ้สี่นะครับเปิดตลาดสิบเจ็ดนัดทำเงินได้ถึงสิบสองนัดครับแพ้ไปห้านัดสกอร์สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ เอื้อเฟื้อกับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็กินแฮนดิแคปหลายทีมมาแล้วนัดนี้มาเจอกันครับเปิดราคามาครับเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนครับราคาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำลบสิบทางด้านของสวมการ์ดเนี่ยน้ำขยับขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับสกอร์สูงที่สามลูกเต็มครับสองลูกครึ่งควบสามก็น่าสนใจนะครับในน้ำบวกสิบนะครับทางด้านของราคานี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านดูดีกว่าครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแต่สตวมการ์ดเล่นกันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับทีมเวิร์กดีมากนะครับสำหรับสตวมการ์ดในฤดูกาลนี้ พี เอส วี หลังจากที่ดูฟอร์มในนัดชิงที่เจอกับเฟเยนูร์ดนะครับช่วยกันวิ่งช่วยกันดัน pressing สูงนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้ก่อนหรือไม่นะครับนัดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องไปตัดกันอีกหนึ่งนัดนะครับเพื่อที่จะไปรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับน่าสนใจทีเดียวครับสตวมการ์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับแต่มาเจอของแข็งซะก่อนนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับ พี เอส วี ในบ้านครับน่าจะถือความได้เปรียบนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเล่นในนัดที่สองง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ พี เอส วี ไอโอเฟนครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำลบสิบครับสวยๆครับในคู่นี้ครับจังหนับครับตังกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโอลิมปิจาจับลาน่านะครับเปิดบ้านรับการเยือนของกาลาตาซารายนะครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเจอกันก็เจอกันในอุ่นเครื่องนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสถิติของโอลิมปิจาจับลาน่านะครับผ่านลูโดโกเลสมานะครับผ่านทางด้านของ เอฟ เค วาเมียล่ามานะครับสองทีมที่คัดเลือกมาโอลิมปิจาจับลาน่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีครับเหลืออีกแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับมาเจอของแข็งกับกาลาตาซารายเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับโอลิมปิจาจับลาน่าชนะลูโดโกเลสไปในบ้านใน สองหนึ่ง ในลีกนี่หายห่วงนะครับชนะทางด้านของโลกัสกาไป ห้าศูนย์ เลยนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า นะครับเปิดตลาด สิบเจ็ด นัดทำเงินไป แปด ครับเจ้าไป หนึ่ง แพ้ไป แปด นะครับสกอร์สูง สิบห้า สกอร์ต่ำ ห้า ครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เกมรุกดีมากนะครับทางด้านของโอลิมปิจาจับลาน่ากินสกอร์สูงได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านของกาลาตาซารายบ้างนะครับผลงานนะครับผ่านทางด้านของสกิลิสมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเสมอ สองสอง นะครับอุ่นเครื่องก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีแพ้สตวมการ์ดด้วยนะครับเสมอออสเตรียเวนานะครับชนะทางด้านของคริสวาด้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้เฮาซิตี้ครับสถิติ ยี่สิบ นัดของกาลาตาซารายนะครับชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า นะครับเปิดตลาด สิบเก้า นัดทำเงินไป แปด นัดครับเจ้าไป หนึ่ง แพ้ไป สิบ สกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำ แปด นะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของกาลาตาซารายนะครับเปิดราคามาที่ หนึ่ง ลูกเต็มครับน้ำล้นโอลิมปิจาจับลาน่าน้ำเกือบขาวครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับสกอร์สูงที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม น้ำเกือบลบ สิบ ครับ ศูนย์ จุดแปดเก้า ครับราคารองกาลาตาซารายอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำบวกสิบนะครับเกือบน้ำขาวทีเดียวคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของกาลาตาซารายยังมีปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มทีมเยือนอยู่นะครับเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยยังเขินๆอายๆนะครับทางด้านของโอลิมปิจาจับลาน่านัดนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะครับเล่นในบ้านด้วยครับนัดแรกแบบนี้ไม่น่าจะพลาดในบ้านนะครับลดความผิดพลาดกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลุ้นไปกับเจ้าบ้านครับจับลาน่าครับจับเงินแน่นอนครับให้รองที่โอลิมปิจาจับลาน่าครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของบลาก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบัคคาโทโปล่านะครับทางด้านของบาก้ายังไม่ได้ลงเตะในลีกนะครับยังไม่เปิดฤดูกาลอุ่นเครื่องมาชนะต่อเนื่องครับมีเสมอหนึ่งนัดก็คือเสมอกับทางด้านของโรม่านัดล่าสุดชนะนีสไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับที่เหลือก็ชนะคาร์ดิฟนะครับชนะบาวิสต้าไปเยือนบริตอโรเวอร์ก็ชนะได้นะครับสถิติยี่สิบนัดชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้สองนัดเท่านั้นเองนะครับที่แพ้ก็แพ้เกมเยือนนะครับทางด้านของแฮนดิแคปนะครับเปิดตลาดมาสิบเก้านัดทำเงินไปสิบเอ็ดนัดเจ้าไปสามแพ้ไปห้าครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำเงินให้กับเราอย่างมากมายมหาศาลนะครับก็ต้องคัดไว้เป็นคัดไว้เป็นทางด้านของทีมที่ขึ้นหิ้งเลยครับทางด้านของบลาก้านะครับสกอร์สูงสิบครับสกอร์ต่ำสิบนะครับสำหรับทางด้านของบาก้ามาดูทางด้านของบาก้าโทโพล่าบ้างครับทีมจากเซอร์เบียนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าผลงานดีครับได้มาเล่นคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยครับสองนัดล่าสุดในบอลลีกนะครับเสมอปาติซานเบลเกรดครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของลาสนิกีนายนะครับชนะได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้หกลูกไปแล้วนะครับสองนัดนะครับผลงานยี่สิบนัดหลังครับชนะสิบเสมอสามแพ้เจ็ดนะครับเปิดตลาดสิบห้านัดทำเงินไปเจ็ดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเจ็ดอย่างเท่าตัวอยู่นะครับสกอร์สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับถือว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับมาดูราคากันต่อเลยนะครับบลาก้าครับเปิดราคามาแรงถึงสองลูกเต็มน้ำเต็มครับสกอร์สูงอยู่ที่สามลูกเต็มครับน้ำลบสิบแฮนดิแคปสกอร์สูงเนี่ยเหลาร้อยหลามองว่าคู่นี้น่าจะมีนะครับสามลูกสองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบสวยๆแบบนี้ทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับทางด้านของบัคค่าเป็นรองที่น้ำขาวนะครับสองลูกเต็มราคานี้เหลาร้อยหลามองว่าต่อค่อนข้างที่จะขาดนะครับหลังจากที่ขยับมาที่ราคาเนี่ยขยับมาจากลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับขยับขึ้นมาสองลูกเต็มนะครับขาดขาดแบบนี้นะครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่บลาก้าครับราคาลูกครึ่งควบสองครับน้ำบวกสิบสกอร์สูงด้วยนะครับถึงน้ำจะบวกสิบแต่ก็ยังจังหนับครับให้ต่อที่บลาก้าครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้หกคู่บอลถ้วยทั้งนั้นนะครับทั้งคาราบาวคัพแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์กับวอร์ซอนะครับคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านแบ็กเบิร์นกำลังมั่นใจนะครับหนึ่งลูกเต็มน่าจะมีชัยชนะในเก้าสิบนาทีลุ้นกันที่เม็ดที่สองครับขอให้ลูกแรกมาเเร็วๆละกันนะครับหนึ่งลูกเต็มแบ็กเบิร์นครับคู่แรกต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับคู่สองครับเฮาซิตี้ครับกับทางด้านของดอนคาร์เตอร์นะครับคู่นี้เนี่ยสถิติดอนคาร์เตอร์ข่มอยู่นะครับแต่ทางด้านของเฮาซิตี้เปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับบอลต่างลีกกันนะครับแล้วก็คุณภาพมาตรฐานทีมค่อนข้างที่จะเยอะนัดล่าสุดของเฮาซิตี้ถึงแม้ว่าจะแพ้มานะครับนัดนี้มาเล่นในบ้านก็น่าจะปรับทัพปรับซ้อมกันมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังไว้ใจเสือน้อยครับให้ต่อที่เฮาซิตี้ครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับคู่ต่อไปครับแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับเจอกับทางด้านของครูเล็กซานดราครับเปิดราคามาแพงที่ลูกควบลูกครึ่งครับมาตรฐานทีมค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับซันเดอร์แลนด์นัดสุดท้ายเนี่ยมีใบแดงครับนัดนี้โดนโทษแบนไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มาแต่นัดนี้เล่นในบ้านก็น่าจะทำเงินได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ซันเดอร์แลนด์นะครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองอีกเหมือนกันนะครับข้ามกันไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับเป็นทางด้านของโอลิมปิจาจับลาน่ากับกาลาตาซารายก่อนนะครับโอลิมปิจาจับลาน่าในบ้านนะครับทางด้านของกาลาตาซารายอันดับแล้วก็มาตรฐานทีมครับเหนือกว่านะครับแต่ช่วงหลังนี้ครับค่อนข้างที่จะขาดหายไปมากทีเดียวนะครับสำหรับฟอร์มเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับรองไปที่เจ้าบ้านครับโอลิมปิจาจับลาน่าครับจับเงินกันแน่นอนครับไปต่อกันที่พี เอส วี ไอเฟนครับกับสตอมการ์ดนะครับฟอร์มแรงเหมือนกันทั้งคู่คู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยครับบุกเข้าใส่กันอย่างแน่นอนนะครับใครพลาดก่อนมีสิทธิ์เปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างมันแน่นอนครับทางด้านของ พี เอส วี ครับมาตรฐานทีมดีกว่าลีกเหนือกว่านะครับเจอกับสตอมการ์ดถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีนะครับแต่มาตรฐานทีมเนี่ยก็อาจจะชื่อชั้นเนี่ยอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับนัดนี้ก็มาสู้สุดใจแต่ก็ยังเชื่อว่า พี เอส วี น่าจะชนะในบ้านนะครับถือความได้เปรียบไปในนัดแรกก่อนเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ พี เอส วี ไอโอเฟนครับราคาหนึ่งลูกควบลูกครึ่งครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของบลาก้ากับทางด้านของบัคคาโทโพล่านะครับน้องใหม่มาแรงทีเดียวนะครับสำหรับบัคคาโทโพล่านะครับจากเซอร์เบียนะครับเจอกับบลาก้าเจ้าประจำนะครับถ้าพลาดตกรอบนี้ไปเนี่ยโอ้โหเรียกกันว่าโปรตุเกสเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของบลาก้าครับผู้เล่นแล้วก็มาตรฐานทีมเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับนัดนี้ครับก็ต้องมาดูว่าจะเจาะเข้าหรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าบลาก้าครับน่าจะทำเกมรุกได้นะครับให้ต่อที่บลาก้าครับคู่นี้ราคาลูกครึ่งควบสองครับจังหนับรับตังกันครบหกคู่ครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังของเรามานะครับช่องทางของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับวันนี้นะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับร่วมรับทีเด็ด วี ไอ พี บอลเต็งบอลสเต็ปมีให้ทุกวันแบบนี้ครับสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมติดดาว วี ไอ พี ด้วยกันนะครับจังหนับรับตังกันทุกวันครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ